วันนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่แห่งหนึ่งที่กำลังเป็นที่พูดถึงในเชียงใหม่ค่ะ นั่นก็คือองค์พญาครุฑณวัดดอยตุ๊โก๋
ครับ หรือบางทีก็เรียกว่าสำนักสงฆ์ดอยตุ๊โก๋ที่สันป่าตอง
ใช่ค่ะ ที่อำเภอสันป่าตอง ข้อมูลที่เราได้มานี่คือเน้นๆเลยเรื่ององค์พญาครุฑองค์นี้ เป้าหมายของเราก็คือมาดูกันว่าอะไรที่ทำให้ที่นี่น่าสนใจทำไมคนถึงไปกัน
ครับผม
จุดแรกเลยที่แบบสะดุดตามากก็คือเรื่องตำแหน่งที่ตั้งค่ะ เขาว่ากันว่าอยู่ณจุดที่สูงที่สุดของอำเภอสันป่าตองเลยนะคะ
โห สูงสุดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ พอได้ยินแบบนั้นก็ต้องสงสัยเลยนะคะว่า เอ๊ะสูงแค่ไหน ข้อมูลระบุว่าองค์พญาครุฑนี้ประดิษฐานอยู่ที่วัดดอยตุ๊โก๋ หมู่ 6 ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตองค่ะ
ครับ
ซึ่งตั้งอยู่สูงถึง 357 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลค่ะ
โอ้โห 357 เมตรนี่ไม่น้อยเลยนะครับ
ไม่น้อยเลยค่ะ พอเห็นตัวเลขนี้ก็แบบจินตนาการตามได้เลยว่าทำไมคนถึงเชื่อกันว่าท่านสามารถทอดพระเนตรดูแลได้ทั่วทั้งอำเภอจริง
ใช่ครับ คือการอยู่ณจุดสูงสุดเนี่ย มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งอยู่แล้วนะครับ ตามความเชื่อเนี่ย องค์พญาครุฑท่านเป็นสัญลักษณ์ของอะไรครับ
ๆ อำนาจบารมีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อำนาจบารมีและก็ความเจริญรุ่งเรือง พอไปประดิษฐานณจุดที่มองเห็นได้ไกลขนาดนั้น ก็ยิ่งเสริมพลังความเชื่อเข้าไปอีก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการปกปักรักษา แล้วก็อำนาจบารมีที่แบบแผ่ไปทั่วพื้นที่ตรงนั้นเลย
น่าสนใจมากค่ะ คือมันไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ลอยๆ แต่ว่ามันผสานกับภูมิศาสตร์จริงๆ
ครับผม
ที่มองเห็นได้ไกลทำให้คนรู้สึกถึงการคุ้มครองแบบเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ใช่ครับทำให้เชื่อมั่นมากขึ้น
แล้วอะไรคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่มุ่งหวังเป็นพิเศษคะ เวลาไปสักการะที่นี่
จากข้อมูลที่ได้มานะครับ คนส่วนไหนเชื่อว่าการไปกราบไหว้สักการะเนี่ยจะช่วยเสริมสิริมงคล
อืม อืม
โดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานให้ก้าวหน้า ปัดเป่าอุปสรรคอะไรแบบเนี้ย
เหมือนพญาครุฑที่ทรงพลังบินได้สูงอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เปรียบได้กับพลังอำนาจของท่าน แล้วก็มีจุดสำคัญอีกอย่างคือ มีการทำพิธีบวงสรวงใหญ่ไปแล้วด้วย
พิธีบวงสรวงใหญ่
ครับ เป็นพิธีถวายเครื่องสักการะครั้งสำคัญเลย จัดไปเมื่อวันอังคารที่ 22 ตุลาคม พศ 2562
อ๋อ ปี 62 นี้เอง
ครับ พิธีนี้ก็เหมือนการประกาศความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เปิดให้สาธุชนเข้ากราบไหว้ขอพรได้อย่างเป็นทางการนะครับ
การมีพิธีแบบนี้รับรองก็คงทำให้สถานที่มีความขลัง มีพลังมากขึ้นในความรู้สึกของผู้ศรัทธาด้วยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ พิธีแบบนี้มันเป็นการตอกย้ำความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของการเป็นศูนย์รวมใจของผู้คน
ทำให้ที่นี่กลายเป็นหมุดหมายใหม่
ใช่ครับ กลายเป็นหมุดหมายสำคัญสำหรับคนที่ต้องการความเจริญก้าวหน้า หรือว่าต้องการที่พึ่งทางใจ ตามความเชื่อเรื่องอำนาจบารมีขององค์พญาครุฑเนี่ยแหละครับ ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกครั้งนี้นะครับ ก็คือว่า องค์พญาครุฑณวัดดอยตุ๊กก่อเนี่ยเป็นมากกว่าแค่รูปเคารพ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ความรุ่งเรือง
อืม ค่ะ
ที่ตั้งอยู่ในทำเลที่พิเศษมากๆ คือจุดสูงสุดของสันป่าตองเลย
ค่ะ
แล้วก็ผ่านพิธีการสำคัญที่ยืนยันความศักดิ์สิทธิ์มาแล้วด้วย
ค่ะ พิธีบวงสรวงปี 62
ใช่ครับทำให้กลายเป็นจุดหมายของผู้คนที่ปรารถนาความสำเร็จในชีวิตการงาน
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปได้ว่าที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพิกัดสำคัญในเชียงใหม่เลยนะคะ ไม่ใช่แค่ในเชิงท่องเที่ยว แต่สำหรับสายศรัทธาโดยเฉพาะเลย ที่ต้องการเสริมบารมี ขอพรเรื่องความก้าวหน้าต่าง
ครับผม ทีนี้ก็มีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูนะครับ
ๆ ค่ะ น่าสนใจค่ะ ว่ามาเลย
ด้วยทำเลที่ตั้งที่อยู่สูงสุดขนาดนั้น แล้วก็สัญลักษณ์แห่งอำนาจที่แข็งแกร่งขององค์พญาครุฑเนี่ย นอกจากเรื่องความเจริญก้าวหน้าที่คนนิยมไปขอกันแล้ว เป็นไปได้ไหมว่าลึกๆแล้วเนี่ย ผู้ศรัทธาอาจจะมองหาหรือว่าคาดหวังการปกป้องคุ้มครองในมิติอื่น ๆ ด้วย
มิติอื่น ๆ เช่นอะไรคะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องความมั่นคงปลอดภัยในชีวิต หรือว่าการปัดเป่าภัยอันตรายต่างๆ
อ๋อ จากองค์พญาครุฑผู้ทรงฤทธิ์ที่อยู่ณจุดสูงสุดนี้